มาแล้วครับขบวน ด่วนพิเศษ ทักษิณารัถย์ที่สามหนึ่งนะครับตอนนี้กำลัง เข้าประแจนะครับที่ย่าน ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ เพื่อเข้าสู่ทางคู่นะครับสายใต้ ทางใหม่นะครับ ทางเก่าจะถูกรื้อออกไปแล้วนะครับ นี่นะฮะ เราจะเห็นว่าทางเก่านะฮะเหล็ก ตรงนี้คือทางเก่านะครับกำลังปรับปรุงใหม่นะฮะไม่ได้รื้อไปไหน ทางด้านซ้ายสุดนั้นจะเป็นทางรถไฟสายตะวันตก นะครับตรงกลางนี่ถูกรื้อ ทางออกไปนะครับ มาแล้วนะครับขบวนด่วนพิเศษ ทักษิณารัถย์ที่สามหนึ่งนะครับ ต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับไปทางชุมทางหาดใหญ่ สวยงามเลยทีเดียวนะครับหนีพายุฝนจาก นครปฐมมานะครับ บริเวณบ้านโป่งนะครับฝนไม่ตกนะครับ เรามาดู number ครับ ว่าวันนี้ใช้ QSY number อะไรทำขบวน ด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ที่สามหนึ่งนะครับ QSY ห้าสองสองสามนะครับ เดี๋ยวจะไปลอดสะพาน ยกระดับนะครับสายนครปฐมกาญจนบุรีนะครับด้านหน้านะครับ นี่นะครับด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ที่สามหนึ่ง ต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ ปลายทางชุมทางหาดใหญ่นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนล ครับ